แกงใต้อีกแล้วนะคะ วันนี้แกงใต้มี อันนี้แกงไตปลาเนาะแกงไตปลา คั่วกลิ้ง มี ปลาราดพริก กุนเชียง นี่แกงหอย พะโล้ กับข้าวแต่ละอย่างแต่ละอย่างโอ้โหน่ากินมากนะคะทุกคน ร้านอยู่ติดถนน หนูขอน้ำเยอะ
ขอน้ำเยอะ
ๆน้ำแกงใต้อร่อย ฉ่ำๆโอ้โหข้าวหอมหอม
ๆเฮ้ย
นี
เอาปลาเปล่าวะ
่
เอา
หนูไม่ค่อยกินหรอกปลา
เอาเหอะให้ให้คนสวย
อย่าลืมกุนเชียงด้วยหนึ่งชิ้นนี่กุนเชียง
ครับเดี๋ยวหั่นให้
ลุงกับป้าช่วยกันทำสองคนตายาย
อย่า
กำลังจะหั่นกุนเชียง ลูกค้าก็มาเลย
ถูกหวยเยอะไหม ถูกหวยเยอะไหม ห้าหกหกห้าไง ไอ้แชมป์
นี่พะโล้พะโล้ ไข่สองใบเลยใบเดียวใบเดียวพอ
เห็นได้ข่าวว่าถูกหวยเยอะดิ
ข้าวแกงปักใต้พังงา นี่ด้านนอกบริเวณร้านด้านนอกร้านนะคะด้านนอก แกงเหลืองแกงไตปลา ไปแล้วไปแล้ว นี่ภายในร้านนะคะภายในร้าน
เอาน้ำอีกไหมลูกพะโล้
นี่ผัก น้ำพริกกะปิโอ้โหทุกคนมาค่ะมาค่ะ เรามา กินของอร่อยกันนะคะแกงเหลืองโอ้โหน่ากินมาก <laughs> ขนมมาเสิร์ฟถึงที่กล้วยกล้วย กล้วย ขนมบอกเลยมาร้านนี้อิ่มค่ะอิ่มจริงๆใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทานได้นะคะ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะคะร้านอยู่ติดถนนใหญ่สายไป บางระจันนะคะ ถ้าไป ทางฝั่งนู้นก็เข้าตัวเมืองสิงห์บุรีนะคะ